สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาโดยใช้กลไกคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเวลา 9 นาฬิกานายชยันต์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาโดยใช้กลไกคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดพร้อมได้บรรยายพิเศษเรื่องการพัฒนาการศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดตามแนวทางพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาภายใต้นโยบาย Smart 101 จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดณห้องประชุมบอลรูมชั้น 6 โรงแรมเอ็มแกรนด์อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมอบหมายให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยความเห็นชอบของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินโครงการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาโดยใช้กลไกของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 เพื่อกำกับเร่งรัดติดตามการจัดการศึกษาของหน่วยงานทางการศึกษาและสถานศึกษาให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดและสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการโดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการจำนวน 86 คนประกอบด้วยคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดคณะอนุกรรมการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์และคณะอนุกรรมการเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาคณะทำงานฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดและคณะอนุกรรมการต่างๆกลุ่มบริหารงานบุคคลกลุ่มพัฒนาการศึกษากลุ่มนโยบายและแผนและกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดบุคลากรภายในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมนี้ได้มีการถ่ายทอดสัญญาณการประชุมผ่านระบบ YouTube Live และ Facebook Live ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดไปยังผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วยทั้งนี้นายชยันต์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังเดินหน้าพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City อย่างเต็มตัวภายใต้ชื่อร้อยเอ็ดเมืองคนดีเกษตรศรีอัจฉริยะและเพื่อให้การพัฒนาด้านความอัจฉริยะด้านคน Smart People ให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและนโยบายประเทศไทย 4.0 การศึกษาจึงเป็นการพัฒนาคนให้มีความอัจฉริยะ มีความเชี่ยวชาญ การใช้เทคโนโลยี มาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน เชื่อมโยงกับการพัฒนาด้านอื่นๆ สู่เมืองอัจฉริยะ และในส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ขอให้ทุกคนอย่าได้วิตกกังวลจนเกินไป พร้อมย้ำให้ทุกคนได้ช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาด และปรับตัวให้สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติแบบ New Normal เพราะโรคโควิด -19 จะอยู่กับมนุษย์ไปอีกนานสำหรับการติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ติดเชื้อมาจากพื้นที่เสี่ยง เดินทางกลับมายังภูมิลำเนา อย่างไรก็ตาม ขอให้มั่นใจในระบบมาตรการในการรองรับของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข การระบาดของโรคโควิด -19 มาพร้อมกับผลกระทบทั้งด้านบวกและด้านลบ ในขณะที่ด้านบวกนั้นนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ดังนั้นการปรับตัวจึงมีความสำคัญ พร้อมฝากย้ำไปยังผู้เข้าร่วมประชุม ได้ร่วมกันคิดเพื่อนำไปสู่การพลิกโฉม transform จังหวัดร้อยเอ็ด โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาบุคลากร ตามทิศทางการพัฒนาภายใต้กรอบแผนพัฒนาเศรษฐกิจและความมั่นคงฉบับที่ 13 และช่วยกันวางแผนพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด ฉบับปี 2566 ถึง 2570 และได้เน้นย้ำถึงเรื่องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน มีความสำคัญอย่างมาก จังหวัดจะต้องใช้จุดเด่นของจังหวัด โดยเฉพาะเรื่องศาสนา ระบบการศึกษา และมุ่งพัฒนาคน โดยใช้การเรียนการสอนแบบ coding และระบบ Active Learning มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนในสถานศึกษา ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเตรียมคนสำหรับเข้าสู่โลกอนาคตในศตวรรษที่ 21 ต่อไป
ประชุมทุกวันก็ได้ แต่เกรงใจเจ้าหน้าที่เขาเพราะการประชุมเสียเวลา การทำงานของเขานะครับ ตอนนี้ก็จะประชุมประมาณวันเว้นวัน เพราะตอนนี้สถานการณ์มันพุ่งขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ฝากพวกเราให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ไม่ใช่ผู้มี อำนาจ เผด็จการอะไรพวกนี้นะ <laughs> คือสั่งอะไรเนี่ยเราทำงานในรูปคณะกรรมการ เพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าเราทำงานคนเดียว โอกาสผิดพลาดนะ เราก็ต้องฟังโดย กฎหมายโดยระเบียบเนี่ยเขาให้ผู้ว่าราชการจังหวัด โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อ คณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ย เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ มีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาล องค์คาพยพเขานะไม่ใช่ผู้ว่าจะสั่งนู่นสั่งนี่นะ
นายอำเภอโพนทองเรียกประชุมด่วนคณะกรรมการโรคติดต่อระดับอำเภอให้เตรียมความพร้อมเปิดโรงพยาบาลสนามรองรับประชาชนป่วยโควิด -19 วันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโพนทองชั้น 2 ว่าที่ร้อยตรีอานพศรีบุญลือในอำเภอโพนทองเรียกคณะกรรมการโรคติดต่อระดับอำเภอเข้าร่วมประชุมด่วนประเมินสถานการณ์โควิด -19 เพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่อำเภอโพนทองให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อ้างถึงหนังสือที่รอ 0632/ว640 ลงวันที่ 3 มิถุนายน 2564 เรื่องขอเชิญคณะกรรมการโรคติดต่ออำเภอโพนทองเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจทุกแห่งนายกเทศมนตรีตำบลทุกแห่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งนายกสมาคมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอำเภอโพนทองกำนันทุกตำบลและคลินิกนายแพทย์พิพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 3และผู้อำนวยการโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยาโดยมติที่ประชุมหารือเตรียมความพร้อมในการใช้โรงพยาบาลสนามชั่วคราวเพื่อรองรับนโยบายของจังหวัดรัฐบาลในการดูแลรักษาประชาชนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 และมีการดำเนินการตามมาตรการของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าจะไม่มีการแพร่ระบาดของโรคออกไปนอกพื้นที่โรงพยาบาลสนามชั่วคราวและดำเนินการตามนโยบายระบบแนวทางปฏิบัติในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติกำหนดตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 และต่อมาได้ขยายระยะเวลาการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวออกไปเป็นระยะอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 55 ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสม 559 ราย สถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 รักษาหายเพิ่ม 4 ราย รักษาหายสะสม 304 ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 248 ราย เสียชีวิตสะสม 7 ราย วันนี้พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 เพิ่มขึ้น 55 ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม 559 ราย ซึ่งผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ของวันนี้ เป็นผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร 26 ราย จังหวัดปทุมธานี 16 ราย จังหวัดสมุทรปราการ 6 ราย จังหวัดนครปฐม 2 ราย และเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อภายในจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน 5 ราย จำแนกรายอำเภอดังนี้ อำเภอปทุมรัฐ 7 ราย ตรวจพบเชื้อและติดต่อขอมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด 2 รายได้แก่ จังหวัดสมุทรปราการ 1 ราย จังหวัดปทุมธานี 1 ราย และเดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานี 5 ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอสุวรรณภูมิ 5 ราย เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร 4 ราย และจังหวัดสมุทรปราการ 1 ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอเกษตรวิสัย 11 ราย ตรวจพบเชื้อและติดต่อขอมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด 6 รายได้แก่ จังหวัดปทุมธานี 5 ราย และจังหวัดสมุทรปราการ 1 ราย ส่วนอีก 5 ราย เดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานี 4 ราย และกรุงเทพมหานคร 1 ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอจังหาร 5 ราย ตรวจพบเชื้อและติดต่อขอมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด จากกรุงเทพมหานคร 2 ราย ส่วนอีก 3 รายเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอพนมไพร 3 ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอเมืองสวง 3 ราย เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร 1 ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 ส่วนอีก 2 ราย เป็นผู้ติดเชื้อมาจากการสัมผัสร่วมบ้าน กับผู้ติดเชื้อรายที่ 452 อำเภอจตุรพักษ์พิมาน 3 ราย เดินทางกลับจากจังหวัดปทุมธานี 1 ราย และกรุงเทพมหานคร 2 ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอเชียงขวัญ 2 ราย เดินทางกลับจากจังหวัดนครปฐม มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอทวัดบุรี 3 ราย เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร 3 ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอเสลภูมิ 2 ราย เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร 2 ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอโพนทราย 3 ราย ตรวจพบเชื้อและติดต่อขอมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ดจากกรุงเทพมหานคร 1 ราย ส่วนอีก 2 รายเดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ดผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอเมืองร้อยเอ็ด 1 ราย พบเชื้อจากการตรวจคัดกรองผู้ป่วยปอดบวมที่รักษาในโรงพยาบาลร้อยเอ็ดอำเภออาจสามารถ 1 ราย เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ดผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอโพชัย 2 ราย ตรวจพบเชื้อและติดต่อขอมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ดจากกรุงเทพมหานคร 1 ราย ส่วนอีก 1 ราย เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ดผลพบเชื้อโควิด -19 อำเภอเมยวดี 2 ราย เป็นผู้ติดเชื้อมาจากการสัมผัสร่วมบ้านกับผู้ติดเชื้อรายที่ 504 อำเภอหนองฮี 2 ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร 2 ราย ตรวจพบเชื้อและติดต่อขอมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดขอแจ้งให้ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่ไปทำงานในพื้นที่จังหวัดอื่นและติดเชื้อโควิด -19 ที่ยังไม่สามารถหาโรงพยาบาลรักษาได้ให้ติดต่อมาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดโทร 043 518 200 ต่อ 0 หรือต่อ 7174 หรือต่อ 7175 หากอยู่ในพื้นที่ต่างอำเภอติดต่อมายังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดโทร 086 456 2792 ขอให้ท่านโทรประสานงานกับโรงพยาบาลมีอาการประเมินอาการและจัดหาโรงพยาบาลรักษาให้เรียบร้อยจึงจะสามารถเดินทางมาได้เพื่อความสะดวกปลอดภัยและลดการแพร่เชื้อขอให้ท่านปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดสำหรับมาตรการการเดินทางเข้าออกจังหวัดร้อยเอ็ดตามประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ฉบับที่ 34 ให้ประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดงดหรือชะลอการเดินทางในช่วงเวลานี้โดยไม่มีเหตุจำเป็นโดยเฉพาะให้หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 10 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ยะลา นราธิวาส ปัตตานี และสงขลา ให้รายงานตัวทันทีที่เข้าถึงพื้นที่และกักตัว 14 วัน โดยปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด แยกอยู่ แยกกิน แยกนอน แยกอุปกรณ์ของใช้ใส่อาหาร สังเกตอาการตนเอง ล้างมือบ่อยๆ ส่วนแรงงานจากแคมป์ก่อสร้าง สถานประกอบการ ตลาด ชุมชน ให้เข้าตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลในพื้นที่อำเภอของท่าน และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวี สำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันตศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
วันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีการประชุมคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดนะครับร่วมกับ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เราได้มีการรับทราบสถานการณ์การระบาด ของโควิด -19 นะครับในช่วงนี้นะครับซึ่ง คงจะเป็นที่ทราบว่า หลังจากได้มีการล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครในส่วนของ ที่พักแรงงานนะครับแล้วก็ชุมชนที่มีการระบาดอยู่ใน10จังหวัด ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ จนส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อซึ่งเดินทางมาจาก10จังหวัดดังกล่าวเนี่ยเข้ามาในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นจำนวนหลายพันคนนะครับ โดย มีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากเดิมเรามีการติดเชื้อกันวันละ5รายเป็นส่วนใหญ่นะครับ ขณะนี้การติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นนะครับจากเป็นวันละ30 40 แล้วก็50ตามลำดับนะครับซึ่ง จากการประเมินสถานการณ์ขณะนี้นะครับก็ยังมีชาวร้อยเอ็ด ที่ไปทำงานอยู่ใน10จังหวัดเสี่ยงนะครับเดินทางกลับมา หรือบางรายนะครับได้เป็นผู้ติดเชื้อ ซึ่งรอ การรักษาอยู่ซึ่งขณะนี้ ที่ทราบว่าทางกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยอาจจะยังมี เตียงรักษาไม่เพียงพอนะครับ ซึ่ง ชาวร้อยเอ็ดเหล่านี้นะครับก็ได้เดินทางมานะครับเพื่อ เข้ารับการรักษาตัวนะครับหรือบางท่านเนี่ยครับก็มาเพื่อที่จะ ได้รับการตรวจร่างกายนะครับว่ามีติดเชื้อโควิดหรือไม่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับทางจังหวัดเรานะครับก็ได้มีการ ให้พี่น้องประชาชนดังกล่าวนะครับได้เข้ามารายงานตัว และได้มาสอบสวนโรคนะครับขณะนี้ ก็มีผลออกมานะครับว่า ได้มีการติดเชื้อโควิดนะครับซึ่งติดมาจาก กรุงเทพมหานครหรือจังหวัดเสี่ยงดังกล่าว อย่างไรก็ตาม <coughs> ก็ยัง มีการระบาด ในลักษณะมีการติดเชื้อในจังหวัดนะครับจากข้อมูลในการประชุมวันนี้ ก็มีประมาณ 5-10% 5-6% นะครับที่ เมื่อกลับเข้ามาแล้วนะครับก็อาจจะมี พฤติกรรมเสี่ยงนะครับมีการติดเชื้ออยู่บ้างนะครับ อย่างไรก็ตามในเรื่องดังกล่าวนะครับจังหวัดเราก็มีแผนที่จะต้องดำเนินการในช่วงนี้ ซึ่งเป็นมติในประชุมนะครับเรื่องแรกก็คือจะมีการเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับ ขึ้น3แห่งนะครับแห่งแรกก็คือที่หอประชุมจังหวัดนะครับมีจำนวน200เตียงนะครับ โรงพยาบาลสนามแห่งที่2นะครับก็จะตั้งขึ้นที่ โรง สนามกีฬาโรงยิมเนเซียมนะครับในสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏ ร้อยเอ็ดนะครับ จำนวน250เตียงนะครับแล้วก็แห่งที่3ครับก็อยู่ใน ค่าย สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับซึ่งอยู่ในความดูแลของ มณฑลทหารบกที่27นะครับซึ่งมีโรงพยาบาลอยู่นะครับ จำนวน100เตียงนะครับซึ่ง ในสัปดาห์นี้นะครับ จังหวัดเรามีความจำเป็นที่จะต้องเร่งเปิดโรงพยาบาลสนามเพื่อ ย้ายผู้ป่วยนะครับซึ่งขณะนี้ ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ มีอาการน้อยนะครับหรือไม่มีอาการเนี่ยให้มาอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม นะครับเราเชื่อว่า พี่น้องประชาชนที่มาจาก กรุงเทพมหานครเนี่ยเมื่อกลับมาแล้วหาก พบว่ามีการติดเชื้อนะครับหากไม่มีอาการรุนแรงนะครับ ทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับแล้วก็โรงพยาบาลร้อยเอ็ดก็จะย้ายผู้ป่วย ที่มีติดเชื้อโรคโควิดที่ไม่มีอาการเนี่ย มารักษาพาพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามดังกล่าว โดยค่าเฉลี่ยของการรักษาตัวหากไม่เกิดอาการใดเนี่ย เมื่อครบ 14 วันเนี่ยนะครับเชื้อโควิดนะครับก็จะอ่อนตัว แล้วก็ กลับบ้านได้นะครับก็คือว่าก็จะหายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้มีความสบายใจ ในเรื่องดังกล่าวนะครับสำหรับในเรื่องของผู้ที่กลับมา ขณะนี้ก็มีพ่อพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับก็อยากจะกลับมาเพื่อ ตรวจเชื้อนะว่าบางทีอาจจะมีอาการหรืออาจจะไปพบปะ ผู้คนมากมายนะครับอยากจะกลับมา รวมทั้งบางท่านก็ตรวจเชื้อแล้วมีอาการติดโควิดก็อยากจะกลับมารักษาขณะนี้นะครับ ทางสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับ เป็นการให้บริการนะครับในการที่จะหากไม่สามารถกลับมาได้ โดยเหตุผลใดก็ตามนะอยากต้องการความช่วยเหลือนะครับก็สามารถติดต่อนะครับไปที่ศูนย์ดำรงธรรม หรือทาง โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับ เพื่อที่จะ ขอรับการสนับสนุนในเรื่องของการ ไปรับตัวมานะครับเพื่อที่จะมารักษา ที่จังหวัดของเรานะครับอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าคนร้อยเอ็ดเรานะครับเป็นคนที่รักลูกหลานนะครับแล้วก็มีจิตใจเมตตา การกลับมาของพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดกลับมาร้อยเอ็ดรอบนี้นะครับ แม้ว่าเราจะมีความเมตตาอย่างไรนะครับก็ต้องระวังตัวเพราะฉะนั้นก็ต้องแนะนำให้ผู้ที่กลับมานะครับ ให้ไปรายงานตัวกับเจ้าพนักงานโรคติดต่อในพื้นที่เสียก่อนนะครับเพื่อ ตรวจคัดกรองนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบควบคุมโรคติดต่อต้องมีการกักตัว แล้วก็ แยกกักตัวนะครับอย่าไปรวมกันอย่าไปทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ หากจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับได้ดำเนินการมาตรการต่างๆเหล่านี้ได้อย่างครบถ้วนแล้ว ผมเชื่อว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดแม้ว่าจะมี คนกลับมามากแล้วก็มีผู้ติดเชื้อมาก เราก็ร้อยเอ็ดเรามีสถานที่โรงพยาบาลสนามที่มีสถานที่เพียงพอนะครับที่จะดูแลรักษาพี่น้องเราได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือหากพี่น้องประชาชนรู้จักการใช้มาตรการต่างๆที่เราทางสาธารณสุขก็ได้ประกาศไปนะครับก็คือเรื่องของ การรักษาระยะห่างการสวมแมสการล้างมือ นะครับการคัดกรองต่างๆเหล่านี้นะครับคิดว่าการติดเชื้อก็ไม่ใช่จะติดเชื้อกันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้พี่น้องประชาชน ได้ มั่นใจนะครับในมาตรการจากนี้ไปขอให้พวกเราช่วยกัน ผมเชื่อว่าพวกเราจะฟันฝ่าวิกฤตซึ่งค่อนข้างหนักในช่วงนี้ไปได้ครับก็ขอขอบคุณครับ